มาพบกับช่องตะวันอีกหนึ่งรอบนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เป็นเลขดับนะครับ เป็นเลขดับบนล่าง EP 9 ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น เป็นเลขที่ไม่น่ามีที่หลักร้อยบนให้มา 3 ตัวของแอดดาว ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติด ดับผ่านได้ทั้ง3ตัว ในงวดล่าสุดให้ 901 ดับร้อยบน สลากรัฐบาลออก 246 สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับ สำหรับงวดนี้แอดดาวให้เลขดับหลักร้อยบน3ตัว มีเลขดับ 971 971 ดับร้อยบนนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องให้แอดนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นของแอดกบเคโร ในงวดที่ผ่านมาให้6ดับร้อยบน 6 มาอยู่หน่วยบน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับร้อยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้10งวด รวมเป็น11งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดกบเคโล ให้8ให้8ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน รอบนี้มาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเลขดับของแอดกบเคโร ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับบน ดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลังในการตัดสินใจ 11 งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป2งวด ดับผ่านได้9งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดกบเคโล ให้1ให้1ดับบนทุกหลัก ให้1ดับใน3ตัวบนนะครับให้ดับทุกหลัก110หน่วยบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับ2ตัวล่างกันนะครับ เลขดับล่างทุกหลักของแอดกบเคโรเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สลากรัฐบาลออก91สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดู11งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป2งวด และดับผ่านได้9งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดกบเคโล ให้1ให้1ดับล่างทุกหลัก ให้1ดับใน2ตัวล่างนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลัก เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอดบายอภิโชคนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้3ดับบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สูตรนี้ดับบนผ่านได้ทุกงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด20งวดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว20งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดบายอภิโชค ให้6ให้6ดับบนทุกหลักนะครับ ให้6ดับภายใน3ตัวบนในงวดนี้ จากนั้นมาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนกัน หรือว่าดับแต้ม2ตัวบนนะครับ ให้แต้มดับมา1ตัว ของแอดคนวันอังคาร ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้ม10หน่วยบนผ่านได้2งวดติด งวดล่าสุดให้แต้ม7นะครับดับ สลักออกเท่ากับแต้ม0ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคาร ให้แต้ม2ให้แต้ม2ดับแต้ม10หน่วยบน เลขดับ03 12 21 30 49 58 67 76 85 94นะครับ จากนั้นมาดูดับแต้มล่างกัน ดับแต้ม2ตัวล่างของแอดคนวันอังคารเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับแต้มล่างผ่านได้1งวดนะครับ16มิถุนายน68ส่วนในงวดล่าสุด1กรกฎาคม68ดับแต้มล่างหลุดไปนะครับ สลักออกเท่ากับแต้ม0ดับแต้มล่างหลุดไป ดับไม่ผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้แอดคนวันอังคารให้แต้ม4ให้แต้ม4ดับแต้มล่าง เลขดับ0 4 1 3 2 2 3 1 4 0 5 9 6 8 7 7 8 6 9 5นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ หรือว่าเลขดับใน2ตัวบน ของแอสตังพาปังรวย งวดล่าสุดให้3ดับที่หลัก10หน่วยบน สลักออก4 6ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทุกงวดนะครับตามใบยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้6ให้6ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ เลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น ของแอสตังพาปังรวยเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้7ดับหน่วยบนดับผ่าน ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง16งวดที่ผ่านมา ดับหน่วยบนหลุดไป2งวดนะครับ ดับผ่านได้14งวดด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เดินดี สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้3ให้3ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น3ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบนนะครับ รอบนี้เป็นเลขดับ10บนนะครับ เลขดับ10บนเท่านั้น ของอาจารย์888งวดที่ผ่านมาให้3ดับ10บน9มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนหลุดไป3งวด ดับผ่านได้17งวด รวมเป็น20งวดด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับเป็นข้อมูลที่เราเอาไว้ใช้ไว้ตัดสินใจกัน
สำหรับวันนี้อาจารย์888ให้0ดับ10ล่างเท่านั้นนะครับ
หลังจากที่เราดู10ล่าง เลขดับหลัก10ล่างของสูตรอาจารย์888รอบนี้เรามาดู10ล่างของอาจารย์เบบี้จังกันนะครับ สูตรของอาจารย์เบบี้จังก็ถือว่าเดินดีนะครับ ก็ต้องมาดูว่าในรอบนี้อาจารย์จะให้เลขมาแบบไหน สำหรับวันนี้สูตรของอาจารย์เบบี้จัง ให้8ให้8ดับ10ล่างนะครับ ให้8ดับ10ล่างเท่านั้น8ไม่น่ามาในหลัก10ล่าง จากนั้นมาดูชุดดับ2ตัวบนกันนะครับ ซึ่งเป็นชุดดับตรงๆ ของแอดบายอภิโชค ซึ่งจะให้มาทั้งหมด11ชุดด้วยกัน งวดที่ผ่านมาสามารถให้ดับผ่านนะครับทั้ง11ชุด แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับหลุดไป2งวดนะครับ งวดที่มีตัวหนังสือสีเหลืองๆ สำหรับวันนี้แอดบายอภิโชคให้ชุดดับ2ตัวบนตรงๆ11ชุดมีเลขดับ20 21 23 30 33 36 50 53 56 59และเลขดับ61นะครับ สำหรับคลิปเลขดับ EP ที่9มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรือท่านใดที่ยัง ไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้นิดนึงนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องให้แอดด้วยนะครับ รบกวนอยากให้ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ฝากคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ จะมีคำว่าขอบคุณหรือปุ่มคำว่า Super Thanks นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ